ในวันพุธที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ดาวมงคลประจำตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โชคชะตาฟ้าลิขิต แต่วิถีชีวิตคุณจะกำหนดได้ เรามาติดตามดาวกันนะครับ แล้วดาวเที่ยวนี้ผมจะสอดคล้องทั้งจีนทั้งไทย มาออกให้มันเข้มข้นขึ้น เรามาดูของจีนก่อนครับ ในวันพุธที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ดาวมงคลประจำตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ คือดาวตัวเคียง เคียงคือเลขหกครับ ผมเอาเลขหกตั้งไว้ก่อน แต่ไม่ให้เป็นอันดับหนึ่ง แล้วดาวของเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอียะ คือดาวตะวันออกเฉียงใต้ครับ ตะวันออกเฉียงใต้นั้นเป็นดาวเลขสี่ ดังนั้นทางจีน หกกับสี่ แต่ตัวตัดสินมันคือตัวจักรราศีครับ ลัคนาวิ่งไปกำหนดไว้ว่าพฤหัสยังแน่นมา สังเกตว่าช่วงนี้พฤหัสแน่นมาก วัดหรือพระนั้นมั่นคงมาก ก็เลยผมยังต้องหยิบดาวพฤหัสมาวาง ห้ายังเป็นเลขเด่นอยู่ครับ หนึ่งนะครับ สองผมนำดาวเคียงมาตรงกับดาวศุกร์ เลขหกยังไปได้ครับ ที่น่ากลัวที่สุดคือเลขราหู คือดาวเลขแปด เพิ่งไปอมจันทร์มา ทีนี้คายจันทร์ออก ผมขอสรุปเลยครับ เด่นหก ห้ากับแปดเป็นตัวรอง โชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ